มาต่อกันเลย เก๋เถิบมาเถิบมานี่เก๋เถิบเข้ามาหน่อย
เห็นชัดเลยนะ เมื่อกี้ก็เห็นเก๋ชัดแล้วนะ
ก็ชัดแล้วไงแต่ว่าจะได้เข้ามาอยู่ในเฟรม นี่นะครับ
แต่เปล่าจะไม่เห็นกลัวเปล่า
เห็นดิบอกก็เช็คแล้ว ก็เช็คแล้วนะนี่ยังอยู่ในเฟรมเนี่ย เจ๊เออ สัมภาษณ์หน่อยนะครับ คือเก๋ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ GUNNER หนึ่งร้อยห้าสิบ
GUNNER ร้อย ร้อย GUNNER ร้อย
GUNNER ร้อย เออ GUNNER ร้อยมาเมื่อวันที่
เขามาส่งรถวันที่สิบสองส่งรถให้ที่บ้านพฤศจิกายน
สิบสองพฤศจิ เออ ขี่ได้กี่วัน
ขี่ได้อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว ปรากฏว่าอาการที่เกิดคือ
สตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติดครับ
เรียกช่างมาทำวัน วัน วันนี้ พอเรียกมาทำวันนี้
อ่ะ
พรุ่งนี้สตาร์ทไม่ติด
อืม
อีก วันรุ่งขึ้นก็ต้องเรียกอีก
อ่า
มาเป็นอย่างเงี้ยอยู่สามสี่ครั้งอะ
เออ
จนเก๋บอกว่า โทรไปบอกเลยบอกว่า
เปลี่ยนคัน
เออ เอารถคืนไปเลยได้ปะ
เอารถคืนไปเลย
อืม เอารถคืนไปเลย แบบ
เออ
แบบ คือใจเย็นมากแล้วอะ
เออเออ
สามสี่รอบแล้วอะ ทำเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
มาแบบไม่ได้ใช้รถเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบมาไม่ได้ใช้รถเลย
คือแจ็คพอตมากเลยครับ ซื้อรถมือหนึ่งมาแบบอุตส่าห์อุดหนุนสินค้าไทยด้วยกันนะครับ โคตรแห่งความ ดวงจริงๆเลยเจอรถคันที่แบบคนคุณภาพแบบไม่ผ่านแล้วแบบแล้วแบบเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแบบนี่เราแบบเก๋ดูรถมานานมากนะดูมาแบบเกือบครึ่งปีเลยอะเพราะว่าต้องการจะแบบขี่มอเตอร์ไซค์ครับซึ่งเป๋ากับแม่ไม่ได้สนับไม่ได้สนับสนุนแต่เก๋ก็ยังยืนยันว่าเก๋จะต้องขี่ให้ได้เพื่อนั่นนู่นไปนี่ได้แบบจะได้แบบสะดวกทำอะไรก็สะดวกเออไปนู่นไปนี่นิดๆหน่อยๆตั้งใจมากเลยดูรถมาเยอะมากดู Honda Yamaha สุดท้ายมาจบที่ GUNNER คือ Made in Thailand ซื้อเพราะอุดหนุนคนไทย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความแบบดวงจริงอะมาเจอคันที่แบบ อือหือ
อืม
แจ็คพอต เก๋เลือกสีแดงมา
ใช่
อืม แล้ววันที่ช่างมาเอารถกลับไปอะเขาบอกว่าไงเก๋
เขาก็บอกว่า เออ เดี๋ยวแบบเอากุญแจ เอาสองอันมาเลย เอา เอามาทั้งคู่เลย เพราะมันมีสองดอกใช่เปล่า
อืม อืม
ว่า เออ เอาไปเดี๋ยวแบบผมแบบ
เปลี่ยนคันใหม่
ผมว่าให้เปลี่ยนคันใหม่เลยดีกว่า เพราะว่าดูแล้วทำไมมันถึงแบบ
เออ
ก็อยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งดีๆ เขาพูดกับเราแบบนี้เลยนะแต่ว่าเขาก็
เออ
เออ เป็นแค่แบบ คนที่มารับรถไม่ได้เจ้าของ
อา
อะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่าเขาก็พูดอะไรเงี้ย
อาจริงๆอะฝากไปถึงเจ้าของหน่อยนะแบบโอ้โฮนี่แบบอุดหนุนเพราะว่าเป็นสินค้าคนไทยเราก็ชอบมากเลยโอ้โฮแบบดู
เห็นปุ๊บก็ซื้อเลยไม่ได้ เอ่อ ไปดูปุ๊บก็ซื้อบอกจองเลยอะ สั่งจองเลย
เออ
ไม่ได้แบบ
เอออ๋อเขาเขาต้องจาจองใช่เปล่า
อืม เก๋ก็จองเลย เก๋ก็บอก เออ เก๋จองเลยอะไรเงี้ย
อืม
คือแบบ เออ เห็นแบบ เออ ไหนๆเราซื้อเราก็ซื้อของคนไทยดีกว่า จะได้แบบ
เออ
ช่วยกันช่วยคนไทยอะไรเงี้ยก็แบบ
ก็จริงๆก็อยากสนับสนุนสินค้าไทยนะ
แต่พอเจออย่างเงี้ยแล้วแบบน่าเซ็งเลย
เออแต่มันแจ็กพอตแล้วทำให้เซ็งก็แบบฟีลการที่แบบอยากขี่มอเตอร์ไซค์มากแบบอื้อฮือ down ลงไป cool down มากแบบโอ้โฮ
เฉยเมยมากเลยตอนเนี้ยโทรไปแล้วแบบ
เฉยเมย เสียใจมากเลย
ยังไม่ได้เลย
เออ
เอาไปตั้ง
โอ้
มาเอาวันที่สามสิบ
มาเอาวันที่สามสิบอ่าแล้วติดวันพ่งวันพ่ออีก ก็ก็เงียบไปเลยนะ ไม่มีการติดต่อ ซึ่งอาการที่ที่เกิดคือการอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ เออ
สตาร์ต บอกให้
วันติดวันไม่ติดวัน ติดวันไม่ติดวัน
อืม
เรียกวันที่ไม่ติดก็เรียกมา เรียกมาเสร็จสตาร์ทติดวันช่างกลับไปรุ่งขึ้นสตาร์ทไม่ติด อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ
อืม ให้เราสตาร์ตมือ อ้าว บอกพี่สตาร์ตมือไม่ติด พี่สตาร์ตเท้าก็ได้
เออ
สตาร์ตเท้าจน <laughs> จนแรงหมด
<giggles> โอ้โฮเสียใจ
แต่สตาร์ตไม่ติดเลย โอยังสตาร์ตไม่ได้เลยเออ
เสียใจมากเลย
สตาร์ตไม่ติด
โอ้โฮแหม่กะให้เก๋เอาแบบ
งงมากเลย
GUNNER มาเซอร์ไพรส์หน้าบ้านเป๋า โอ้โฮ แอบซื้อมาเมื่อไหร่วะ
เออ
เนี่ยเก๋มาป้ายยา
เก๋ตั้งใจอย่างงั้นเลยนะ
เก๋ป้ายยาเป๋า เป๋าอะแบบ ก็แม่งก็เล็ง ๆ อยู่นะ แบบจริง ๆ ก็แบบเห็นเก๋ขี่ก็แบบ โอ้โฮ เกิดไฟ พอเกิดเหตุการณ์เงี้ย โอ้โฮ
กะว่าถ้าเกิดดีนะ จะแนะนำให้ซื้อเนาะเออ แล้วไปขี่เล่นด้วยกันคนละสิ
เออ แล้วไปขี่เล่นด้วยกัน เออ จบค่ะ ก็ฝากถึงผู้บริหาร GUNNER หน่อยคะ แบบจากผู้บริโภคตัวเล็ก ๆ ที่แบบอยากสนับสนุนสินค้าของคุณนะ เออ ก็นิดหนึ่งนะ แบบมันก็เสียความรู้สึกจริง ๆ อะ เปลี่ยนคันใหม่ก็ได้เปล่า
จริง ๆนะ เออ
เปลี่ยนไปเลย
รถ อาทิตย์หนึ่งเสียนี่น่าจะแบบเหมือนเราซื้อของทั่ว ๆ ไปเนาะ น่าจะเปลี่ยนให้เราเนาะ
เออรถมันไม่ไม่ไม่
แต่ทำไมเขาถึงแบบ
ไม่ใช่พัน ร้อยสองร้อย นะ กี่หมื่นวะ ห้าหมื่น เท่าไร
ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหก จ่ายหมดแล้ว ทีเดียวเลย แล้วก็แบบ โอ้โฮ แบบไม่นั่นด้วย คือจ่ายหมดแล้ว ก็แบบอยากได้แบบสิ่งที่แบบ เออ <tsk> แหม ซวยจริง ๆ เลย พูดจริง ๆ อะ มันเป็นรถคันที่เก๋เจอแล้วแบบ
อืม
โอ้โฮ เนี่ยถ้าแบบเก๋เจอเก๋อย่างนี้นะ
ถูก
ถ้าเป๋าเจอนะ เป๋าแม่ง อื้อฮือ โอ้โฮ โอ้โฮ บอกยิ่งกว่านี้อีก <chuckles>
<laughs>
เออ แต่ก็ ก็เป็น เป็นการระบายแล้วกันนะเพื่อน ๆ เออเสียดาย
แต่ก็ยัง เออ
เออ
จะดูว่าเขาจะว่าไง เขาก็ยังไม่เห็น
เออ ก็เดี๋ยวฝากไปหน่อยแล้วกันนะ เพราะรถไม่ได้ใช้เลยอะ แล้วสตาร์ตไม่ติดอะ อยากใช้อะ เออ ปัดโธ่ ฝากถึงผู้บริหาร GUNNER หน่อยนะครับ ซื้อเพราะว่าชอบรถของคุณจริง ๆ เลยอะ เรามองตั้งนานแล้ว สุดท้ายก็มาจบที่ GUNNER แต่ว่าแบบ อืม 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 ก็ฝากไว้ ก็เดี๋ยวก็มาดูผลสรุปว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวถ้าเผื่อสรุปได้ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย นี่วันนี้แบบว่าได้ นี่ครับ เก๋ซื้อให้วันเกิด จ๊าบมากเลย เขาเรียกว่าอะไรนะเก๋ ยี่ห้ออะไรนะ Ulanzi เหรอ อู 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 อูอัน Ulanzi เหรอ
Ulanzi
Ulanzi จ๊าบมากเลย โอเค โอ้ คราวนี้แบบ เดี๋ยวมีขาตั้งกล้อง คราวนี้ก็แบบง่ายเลย ไม่ต้องเราก็ติดอันนี้ไปตลอดเราก็แบบแปะกล้องอย่างเดียว
หมุนเออเข้าไปติดขาตั้งกล้อง
ไม่ต้องแบบง้างไปง้างมาระบบแม่เหล็ก
อา
เออ เยี่ยมมากเลย แจ๋ว ชนก่อน ขอให้รถกลับมาโดย บอกว่าเปลี่ยนคันไปเถอะ
นะ ก็เก๋อยากเปลี่ยน แต่เขาไม่ เขาก็แบบ อืม ไม่รู้เหมือนกัน
เปลี่ยนให้หน่อยผู้บริหาร อืม โอเคนะ แล้วเดี๋ยวมาบอกข่าวใหม่นะเพื่อนๆ สวัสดีครับ
มันก็ควรจะแบบ
อืม
รุ่ม